สวัสดีตอนเช้านะครับผม อากาศดีมาก วิวสวยๆ น้ำลงนะครับ อยู่แถวแหลมเสร็จ เกาะสมุยนะครับ วันนี้จะมาหาวายนะครับ ตรงนู้นเขาก็หาอีกคนนึงครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเขาจะได้เยอะไหม นี่เราจะเดินลงไปดูเลยนะครับ วิวสวยมาก อันนี้ก็เป็นเหยื่อปูนะครับ
พี่พี่ไหว้พี่
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูไว้นะ
จับลงฟัง
โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูครับวิธีการ หลุดนะครับ
บ่จับดอก โอ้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 ยังเนาะ ปลากัดปูโอ้ โอ้ ตึ๊ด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 